ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะครับ อยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ Shadowblade ตัว raid ในตำนานนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยยุคหลังๆนะครับ ประมาณอ่าปีหลังเลยใช้คำว่า หนึ่ง ปีหลังหรือประมาณ หก เดือนเนี่ย หายไปเลยนะครับ หายไปจาก meta เลยนะครับ คือแบบว่าคนไม่เล่นไม่จับเลยนะครับ เพราะว่ามันปรับมาเนี่ย nerf หรืออะไรไม่รู้แหละนะครับ คนเล่นน้อยมาก ก็มาดูบ้างนะครับเกมนี้ Shadowblade ก็วันนี้เล่นเป็นสาย AGI นะครับ AGI สุดสาย ตอนนี้ดันมานาทีที่ สิบ นะครับ kill หนึ่งตายหนึ่ง assist ศูนย์นะครับ สกอร์รวม เจ็ดต่อเก้า ตามอยู่ สอง ตัวเล็กน้อยนะฮะ ก็ใครส่ง replay เนี่ยได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเข้าสู่เกมต่อ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็อ่าเป็นรองเท้าเขียวครับ แล้วก็จะออกเอ่อ Nullfire Blade รู้สึกว่า Rampage จะล็อกมาครับ จังหวะนี้ล็อก Master of Arms ulti สวนไล่ตีอยู่ โอ้โห เจอเดโวกระชาก เรียบร้อย Rampage ตาย Master of Arms ตายเหมือนกันครับโกลเด้นวิวได้ไปสองครับ Shadow ไม่ได้เลยครับ เปิดตามโดดตี ตี สวย ได้ Soul Steal มาตัวหนึ่งเฮ้ย นี่ กิ้งก่าช่วย เปิด skill สามตีครับ แล้วได้ kill เก็บไปสองโอ้ ฝั่งนู้นเสียไปสี่เลยนะ ฝั่งเราเสียไปตัวเดียวอ่าฮีโร่ฝั่ง Shadow นะครับ มี Golden View Pestilence เบเฮแล้วก็ Master of Arms นะครับฝ่ายตรงข้ามครับ มีโซ มีทาโร่นะครับ มีเดโว แล้วก็มีโซ แล้วก็มี Rampage สองโซนะครับ โซติส โซสติล เออออม Nullfire Blade ชิ้นแรก คือ Shadow เนี่ย อ่า เปอร์เซ็นต์แพ้นะครับ ติดอันดับหนึ่งในสิบของฮีโร่ที่คนเล่นแพ้มากที่สุดนะครับ อยู่อันดับสิบพอดี โอกาสชนะแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮีโร่ที่คนเล่นชนะมากที่สุดก็คือ Pestilence นะ อันนี้มันนับช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้แบบใน patch นี้หรืออะไร มันตัดเกรดทุก เจ็ด วัน อ่า ประมาณนี้ ไม่ อ่า เน้น skill สามตีเหรอ อันนี้ก็จะบอกพื้นฐานนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ผมมั่นใจว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่รู้เรื่องนี้นะครับ ก็คือ Shadowblade เนี่ย เอ่อ มันอยู่สาย AGI นะฮะ ทุกคนจะรู้ว่า Shadow มันอยู่สาย AGI นะครับ ตำแหน่งมันก็คือ carry AGI ตีใกล้นะครับ แต่ว่า อ่า สาย AGI สาย INT สาย Strength เนี่ย ความแตกต่างของมันคืออะไร ทุกคนรู้ไหม ผมว่าทุกคนนะไม่รู้หรอก เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง <laughs> นี่ ยังไงเปิด skill สามตี ตี สวย ความแตกต่างของ INT Strength AGI ก็คือเวลาในการออก item นะครับ สมมติว่าเราออกของที่บวกมาหนึ่ง Strength อ่าฮีโร่ฝ่าย Strength เนี่ย ก็จะได้ damage ด้วย อ่า ค่าสถานะหนึ่งนะครับ อย่างเช่น strength แล้วกัน มันมีค่า strength INT AGI ใช่ไหม ทุกหนึ่งค่าสถานะเนี่ยจะได้อ่าสามความสามารถนะครับ ถ้าออกตรงสายสมมติว่า Shadow อยู่สาย AGI ออกของ AGI เนี่ยหนึ่ง AGI จะได้หนึ่ง damage นะครับ แล้วก็จะได้เกราะนะครับ AGI ได้เกราะ แล้วก็ได้ความไวในการโจมตี ถ้าเป็น strength ก็ถ้าใครอยู่สาย strength ออกหนึ่ง strength เนี่ยจะได้ damage ได้ เอช พี นะครับ Max เอช พี นะครับ แล้วก็ได้อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ หรืออัตราการฟื้นฟู เอช พี อ่ะ อ่า ส่วน INT นะครับก็เหมือนกันนะครับ ได้หนึ่ง damage ได้ mana เพิ่มนะครับ แล้วก็ได้อัตราการฟื้นฟู mana อ่ะหนึ่งค่าเนี่ยจะได้สามความสามารถ อันนี้ถ้าเราออกตรงสายนะ แต่ถ้าเราออกไม่ตรงสาย เฮ้ย Shadow อยู่ AGI แล้วออกของ strength มันก็จะได้แค่ เอช พี กับอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิต อ่า ได้แค่สองอย่าง damage ไม่ได้ นะฮะ เฮ้ย โดน Rampage ขัดขาวะมาดิ burn mana หมด burn burn ตีสวนเรียบร้อยตายครับผม ยังไง โอ้โห ตีโคตรแรง ก็หนุ่มไฟเบรกขั้นสามแล้วนะครับ เกือบตายนิดเดียว แต่ว่า Shadow เนี่ยมันพิเศษกว่าฮีโร่ทุกตัวในเกมนี้ เพราะว่าถ้าเราเอา ulti ดูดสายอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นสายนั้นครับ กด skill หนึ่งเอา ulti ดูดเนี่ย มันก็จะกลายเป็นฮีโร่สาย strength กด skill สองก็จะกลายเป็นสาย AGI skill สามมันก็จะไปอยู่ในโหมดของ INT นะครับ มันสามารถเปลี่ยนเป็นสายอะไรก็ได้ ซึ่งในเกม HoN ร้อยกว่าตัวมี มีมันตัวเดียวนะครับ ที่สามารถทำแบบนี้ได้นะ จบ ตอนนี้ก็นูไฟเบสตีแรงมาก เพราะว่า อ่า มัน burn mana แปดสิบเนี่ย ได้ damage ครึ่งหนึ่งครับ ก็คือได้เพิ่มมาอีก สี่สิบ ของนูไฟเบส แล้วก็เปิด INT ตีเนี่ย ก็จะได้ แปดสิบ ของ INT อีกนะครับ skill สามมันตีโคตรแรง ตัวเลขเมื่อกี้ตีประมาณอยู่ สามร้อย นะ มีของชิ้นเดียว ตีเกือบเกือบสามร้อยได้ ยังไงเบเฮสตาร์ทใหม่ครับผม โอ้โห บึ้มเลยเหรอ บึบ โอ้ย โดนมาได้อาร์มตัวเดียว โซล็อกต่อด้วยครับ มานาเปิด ulti พาโล skill ยังไงกดวิวโดดมาตันสองสวย ไม่รอด อือหือ ตายหมด ต้นเกมมาซูสีครับ สกอร์เริ่มไหล อ่า มันจะมีตัวเลขชมพูบอกนะครับ ตัวเลขชมพูเนี่ยคือ damage สุทธินะ ไม่ใช่ว่าเอาสีชมพูไว้บวกกับสีฟ้า ไม่ใช่ สีฟ้าคือ damage เวท ไม่ต้องบวกกันแล้ว สามร้อยก็คือ damage สามร้อยนะครับ ไม่ใช่สามร้อยบวกกับอีกหกสิบ ไม่ใช่นะฮะ หลายคนเข้าใจผิด เอ้ย วันนี้เราแปลกว่ะ เรามาสารังไงไม่รู้ว่ะ เหมือนไม่ใช่เราอ่ะ <laughs> อ่า Rampage ล็อกมาครับ มีสะท้อนแล้วไง สะท้อนแล้วไงวะ perk สวนแม่งเลย อืม perk ไป ไม่ perk หรอ perk ยังไงทีเดียว skill สามตี ใส่ agi มันก็จะอึดนะครับ เพราะว่าเกาะมันเยอะ ตอนนี้เกาะประมาณ ยี่สิบห้า เลยนะครับ Rampage ตีกายภาพเนี่ย ไม่ว่าจะ skill หรือตีเนี่ยไม่ค่อยเข้าหรอก เพราะเกาะมันเยอะ โอ้โห แต่โซตีเจ็บว่ะ เฮ้ย มาตีสวน ตีสวน ตีสวน โอ้โห นิดเดียวทีเดียว เอ้า ได้อยู่ครับผม คลิปตีตาย อ่ะ ยังไงวันนามีคาถาฟ้าแล้ว อันนี้ก็สามารถเอาคาถาฟ้าได้ skill หนึ่งตีกระจาย เอ่อ skill สองจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะตีเหมือนซาเวดอะ skill สามก็จะ เอ่อ burn mana นี่มาดามตันสวนแล้วยิง ยิงโซช้าใส่หน้า เอ้ยยังไง ตีสวนเรียบร้อยครับ สู้มานาไม่ได้ จริงๆน่าจะสลับความสามารถกันนะ คือถ้าเป็น agi แล้ว burn mana นี่โคตรแจ่มเลย <laughs> เออ แจ่ม แจ่มเลย ถ้าเป็นสาย agi burn mana ก็จะมา combo โนไฟเบสก็จะแบบว่า burn mana หมดอะอ่า อันนี้ไม่รู้ว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามีคาถาฟ้าเนี่ยมันก็จะขโมย mana อยู่แล้วใช่ไหม นูไฟเบสก็ขโมย mana แต่ว่าเอฟเฟกต์ของนูไฟเบสก็คือ mana ลดไปเท่าไหร่ได้ damage เพิ่มอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้า skill สองมัน เอ้ย พูดผิด skill สาม เออ ถ้ามันเป็นสาย INT แล้วมันดูด INT ตีเนี่ย มันก็จะขโมย mana เพิ่มมาอีก ไม่รู้ว่าได้ damage เพิ่มหรือเปล่า แต่ขโมยเยอะมากนะ ถ้าใช้ skill สามเล่นอะ ถ้าใช้ skill สามแล้วดูด ดูด stack อะ เออ โอ้ยโห ทีเดียวเสียดายครับ เจอ Rampage ล็อกอีก ulti โอ้โห ตายครับผม ไม่ไหวครับ เยอะจัด สดไปหน่อย ตอนนี้ออกเป็นไฟแบน อ่า เดี๋ยวตึงนะ อ่ะ ตอนนี้ก็เกิดมาแล้วนะครับผม อ่า ก็ซื้อของ เอ จี เล็กๆ มาดูดแล้วก็ขายนะครับ ระหว่างลังเราลังยังไม่ซื้อของชิ้นใหญ่นะฮะ แล้วก็ออกมาเป็นดูดเลือดสีแดง ตัวโหตอนนี้เกาะอยู่ สามสิบ หน่วยนะ เยอะมากๆ อ่า ลดความเสียหายได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย ดูแรมเพจแม่งเกาะหกเองอะ <laughs> ดูดิ เนี่ย ทาโร่เกาะแปดนะครับ เดโวเกาะเท่าไหร่ เดโวเกาะสามเองนะครับ โซเท่าไหร่ โซเกาะสิบเอ็ดนะครับ ไอ้แค่นี้เกาะสามสิบถือว่าเยอะโคตรนะ เกาะสามสิบแม่งเยอะมาก ก็ทนต่อกายภาพได้ดีเยี่ยม แต่โดนเวทก็จุกๆ <laughs> โอ้ ตีแรงมากครับตอนนี้ skill สามอยู่สามร้อยกว่า ยังไงเปิร์กตี burn burn โดดไป โดด skill หนึ่งเปิด skill สามตีเรียบร้อยได้อยู่ครับ โซ warp มาพอดี ขอบใจมากโซที่ warp มา โซ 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 เอาโซตันสวนว่ะ เปิร์กสวนไปครับ นี่โดดแล้ว นี่เรียบร้อยครับผม ผมว่า Shadowblade เนี่ย skill แม่งลูกรับลูกรัก จี เอ็ม มากนะ skill หนึ่งสองสามแม่งดีหมดเลย skill หนึ่งก็คือ slow ได้ทำ damage ได้ใช่ไหม แล้วก็แบบบวกกงบวกเกาะ skill สองโดดโดดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายได้อีก ดูดซับความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill สามนี่ตีไกล เปิด map ไอ้เหี้ย <laughs> ไหนจะ ulti ที่ดูดเป็นสายอะไรก็ได้อีก คือฟังก์ชันมึงเยอะมาก เอาแล้วเห็นว่าไง เปิร์กถึงไหม เปิร์กไม่ถึง อ่ะ เปิร์กถึงแล้วครับ slow ไปครับ เปิด skill สามตี โดด ตี โอ้เดโวมา มากัดครับผม ยังไงโซกำลังมา ตีสวนเลย มานาหมด มานาหมด burn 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 ถอยก่อน อ่ะ ตีดูเลือนนิดนึง เนี่ยก็ถ้ามีไฟแบงกับหนูไฟเบสขั้นสามเนี่ย แค่นี้ก็โหดแล้วนะ แล้วก็ดูดเลือด คือแบบตีสู้ได้เลยนะ ดูดิ ดูดี ดูดี ก็คือเจอกายภาพนี้ตีสวนได้เลย มันตีเราไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หรอก เพราะว่าก่อนเราเยอะ เฮ้ย ข้างล่างว่าไงครับ เบเฮเจอกัดมาดามยิงอยู่ เบเฮบึ้มสวน โหเบออกฮาร์ดเลย มาดาม เฮ้ย ตายไหมมาดาม โอ้โห ไม่รอดครับ เจอ ulti แรมเพจ เดโวตายเหมือนกัน ออกมาเป็นหอกเอจินะครับผม ไม่ออกให้เป็นหน้ากากดำก่อนวะ เออดีหน้ากากดำมาแล้ว โดนพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็ได้ยี่สิบห้าเอจิ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นร่างสองก่อนนะครับ แล้วก็เอาอันติดูด ดูดยังไง ดูแล้วนะ น่าจะดูดแล้ว ตอนนี้เกาะเนี่ย สี่สิบ หน่วย ลดความเสียหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครตีร้อยหนึ่งมันจะเข้าแค่สามสิบอ่ะ เออ แม่งอึดมาก ยกเว้นโดนเวท <laughs> นะ แก้ทางฮาโดสายเอจิก็ต้องตีเวทแล้วล่ะ เอาไง ทำอะไรอยู่วะ อือหือ ดีครับ เบเฮเป็นฮาร์ด ไม่งั้นตายไปแล้ว กูก็แค่ชาโดที่ผ่าน ผ่านทางมา จำใส่สมองไว้ซะ เนี่ย ดูลิเกมากไปปะไว้ ไอ้ห่า ตีโคตรไวนะครับ cooldown การโจมตี ศูนย์จุดสี่ วินะครับ โจมตีได้ สองจุดห้า ทีต่อหนึ่งวินาที ก็คือ สอง วิโจมตีได้ประมาณ สี่ ที สี่กว่าที เกือบเกือบห้าที ถ้า skill สอง สองวิตีได้ห้าทีอะ ยังไงก็ได้วิว เจอแรมเพจล็อกอยู่ครับ ulti ไหม ตีสะท้อนเหรอ สะท้อน โอ้โห มี มีมะนาวซับ ulti ให้ ยังไงได้ตีสวนมะนาวตันช่วย โอ้โห เจอเดโวฮุกกลับมาแดก กด ดับเบิล โดดขึ้นต้นไม้กด skill หนึ่งโดด stun ไม่โดน โอ้โหมะนาวตายครับผม มา Shadowblade ตัวเล่นในตำนานออกมาแล้ว กด skill สองไป โอ้ skill สองในตี อ่า สองวิตีได้ห้าที นะครับ โอ้โห เจอลุมสามหนึ่งครับ สามหนึ่งเบเฮตันช่วยพอดี โอเคสวย มา อ่า ได้ไปสามแล้ว อือหือ เก็บไปสาม อ๋อ มันก็ออกโลเอจิมาอีกนี่หว่า มา ลุยต่อ ไอเฮียนั้นโดดมาจากไหน <laughs> ใครโดดมาจากไหนวะ ก็เสียงจะแปลกๆหน่อยครับ เสียงมันจะแบบ เมื่อวานอะหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย แต่เสือกไปกินน้ำเย็น แม่งก็เลยกลับมาป่วยใหม่ ไอ้เหี้ยโคตรเลว <laughs> คือเราคิดว่าหายแล้วไง เราก็จัดเต็มที่เลย น้ำปั่น โกโก้ปั่น แล้วก็กินไอติม ไอ้เหี้ยไข้กลับ กลับมาคูณสองอีก โอ้โห แบบเป็นหนักกว่า กว่ารอบแรกที่เป็นอีก คือแบบ โอ้ย ก็ช่วงนี้อาจจะอัดคลิปนานๆไม่ได้ครับ อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีไม่รู้ถึงเปล่า มาแล้วนะครับ วิ่งโบ อือหือ ตอนนี้เกาะ สี่สิบเจ็ด ลดความเสียหายได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือแค่เอาร่างปลอมตีนี่ฝั่งตรงข้ามก็ตายได้แล้ว อ่า ขายเกาะทิ้งนะครับ เก็บคลอง เก็บโทเค็น ก็อันนี้เป็นดูใหญ่แล้วก็แยกล่างก็น่าจะโอเค คือมันจะออก เอ จี สุดสายก็ได้แหละ แต่ว่า อย่างน้อยๆก็ต้องมีดูดเลือดจะได้ยืนตีได้ได้ยาวๆนะครับ จริงๆของ เอ จี มันมีเยอะกว่านี้ มีปลดอาวุธอีกชิ้นหนึ่ง แต่เราก็ไม่ต้องออกทุกช่องก็ได้ อ่ะสวยได้ไปสอง เจอโซชาร์จแล้วหายเลย โอ้โห โซสติลซื้อเกิดครับ มาดามตีบ้านไป ดูดิ ซอยโคตรไว ไอเฮียมาดามไวกว่าวะ <laughs> ใครไวกว่าวะ มาดามไวกว่าวะ มาดามไวกว่าเฉย แต่มานามันจะต้องรออันติ แต่เราไม่ต้องไง เราตีได้เลยไง ยังไงครับ ดูดิ ดู ดู เบิร์น เบิร์น โอ้โห มานาหมดหลอด มาโซ โซสติล เก็บไปสองครับ ไงทาโร่ ทีเดียว เก็บไปสาม มาแล้วครับ แยกล่าง โอ้โห สะท้อน ดูดิ ซอยโคตรไว โอ้ย เก็บไปสี่ สายนี้ผมว่าสู้ พี เด ได้นะ ถ้ามีแยกล่าง น่าจะเอาไฟกับ พี เด ได้ เพราะว่าก่อเราเยอะ พี เด ตีเราไม่เข้าหรอก อือหือ ตอนนี้ เกาะใน สี่สิบแปด แล้ว อะไรหายไปชิ้นหนึ่งวะ อ๋อ ไม่ได้หาย อ๋อ ดูดใหญ่แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ถ้าจะเอา เอ จี สุดสายมันก็มีบทอาวุธนะ ที่บวก เอ จี เยอะๆหน่อยอ่ะ หรืออาจจะเป็นตัวทองก็ได้ ถ้ามีตัวเวทนะ มันก็สายนี้แหละ สาย เอ จี สุดสาย เอายังไงเบเฮจับคนค้าหนึ่งนาย <laughs> โดนแล้วเบเฮเรียบร้อย โอ้ ออกหอก เอ จี อีก ออกอะไรต่ออะ วิงโบอ่ะ วิงโบสองอันเลยเหรอ เดโวบอกกรากกาก โอ้โหตีโคตรแรง ยังไง โซ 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 อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย โซเซลออกเกมเลย เหลือนี่อีกหนึ่งบาร์ อู้ยเหี้ยเกาะแม่งห้าสิบห้า เกาะห้าสิบห้าหน่วยอ่ะ บอกความเสียหายได้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห damage ร้อยหนึ่งเข้าแค่ยี่สิบสามมาคิดดู ถ้า damage พันหนึ่งเข้าแค่สองร้อยกว่า คิดดูดิ แม่ง อันนี้กายภาพนะ แต่โดนเวทก็คือจุกๆ <laughs> เฮ้ยเอ้ย เอาโดน โดน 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 มาดิ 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 ตายไปเลยครับ นี่ร่างปลอม ร่างปลอมตีตายอ่ะ ก็ยี่สิบหกคิวนะครับผม buyback กลับมาต่อ เนี่ยได้นูไฟเบดแล้วก็ไฟแบนอ่ะ ก็ ก็พอได้สองชิ้นเนี้ย แล้วก็ออกดูดเลือดมานะ ผมว่าโหดละ ก็คือยืนตี ยืนตีสู้ได้แล้ว ถ้าเจอไอ้พวกตีกายภาพอะไรเงี้ย ใครทำลูกน้องกู เออ ไป ลุย มันทำผมบอส <laughs> วันนี้มีบอกมันทำผมบอส กากทั้งลูกน้องลูกพี่ เดโวบอก เออเหอยังไงแรมเพจสะท้อนสะท้อนอ๋อ มาลุย ดูดูดูตีโคตรไวดูเยี่ยซอยไวมากเรียบร้อยครับผมแตก ยี่สิบแปดผ่านไปยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดโอ้โหยันหน้าบ่อว่ะวัยรุ่น เอาเรื่องมาใส่นี้ ใน <laughs> Shadowblade เหรอ พยายามมันคืออะไร นักฆ่าแห่งเงาอะ มีการโหวตยอมแพ้ครับเรียบร้อยครับผมอันนายหนึ่งทีแล้วก็อิ่มด้วย นะฮะต่อไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยเอ้ยลืมไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ว่าแสนซับเราจะไม่ร้องคอแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย